เสือ พี่ว่าพี่ต้องไปกรุงเทพแล้วล่ะ
นี่เข้ามาได้ไงนี่เธอเป็นใครเนี่ย
จิ๋ม
นี่เธอกล้าดียังไงเนี่ยมาดูแลฉันเนี่ย
ไม่รอด
เธอเหนื่อยๆก็กินน้ำส้มก่อนแล้วกันนะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
คุณชายคะ คุณชาย คุณชายอยู่ไหมคะ
เออครับอยู่ครับ
คุณชายคะแม่มีใครมาแนะนำให้รู้จัก
ครับ อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่ชา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย
จำได้ไหมนี่ใคร
เออ
หญิงนุ้ยไงที่เธอเล่นด้วยกันตอนเป่ากบตอนเด็กๆนะ
อ๋อ
ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วเป็นไงล่ะสวยใช่ไหมไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
ถ้างั้นเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่าเนาะ ไปสิรออะไรล่ะ
โอเคครับ
ไปสิเออเนาะ
โหย จะบ้านี่ เห็นผู้หญิงสวยละไปเลยนะ ดูสภาพเราซะก่อนเถอะ
เดี๋ยวหญิงนุ้ยช่วยนะคะ
เออ
น่ารักจังเลยลูกแม่ นี่ให้น้องเขาป้อนไว้นะเนี่ย
โอ้ใช่ค่ะเดี๋ยวป้อนให้ดีกว่าเนาะ หญิงนุ้ยป้อนค่ะ อร่อยไหม
ป้อนพี่เขา
ไม่มีใครป้อนเลย
อืม
ทำไงดีวะ ขอหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็อยากกิน ขอบ้าง
ทำอะไรอ่ะ
ขอบ้างดิ
ของเขาคายมาคายมา
ไม่มีใครยังไม่ได้
โอ้โหแย่งตลอดคายมา
ไม่มีใครป้อนเลยน้อยใจนะเธอได้ยินเปล่า น้อยใจตัวเองเหลือขนาด
พี่ชายพี่ชายดูบอลอยู่เหรอคะ ให้หญิงหนูดูด้วยนะคะหญิงหนูก็ชอบดูบอลเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ เออ
อุ๊ยจะเปลี่ยนช่องเหรอคะเดี๋ยวหญิงหนูช่วยนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ค่ะ อุ๊ยพี่ชายจะดื่มน้ำเหรอคะมาค่ะเดี๋ยวหญิงหนูช่วยน้อง
โห
มาค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวช่วยได้ค่ะ
เดี๋ยวกินเองก็ได้ ผมครับผมครับ
พอยังคะ เปลี่ยนช่องอีกไหมคะ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวหญิงนุ้ยช่วย
พี่ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้หญิงนุ้ยช่วยไหมคะ
เออคือพี่จะไปห้องน้ำครับเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แล้วกันครับ นะครับ
ไม่ให้มาช่วยแน่นะ
เออไม่ต้องหรอกครับ
ค่ะ
ทำไมเนี่ย มีแต่คนมาวุ่นวายกับชีวิตเราตลอดเลย พ่อเราคนที่อยากให้มันดูดำดูดีที่สุด หลงแม่เลี้ยงหัวปักหัวปั๊ม เพราะใครเนี่ย
เข้าใจละ ว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้โชคดีแล้วเราพังตัวอยู่ <laughs> ไม่มีใครเห็น นี่ นายนี่นะ เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ ถึงที่ทำตัวมีปัญหา เบื่อความวุ่นวายมากนะใช่ไหม มานี่เลย เดี๋ยวฉันจะพานายไปหลบความวุ่นวาย
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอหรอกนะ
เอาแล้วไงอะไรของมันอะ ไปเถอะหน้าป้าฉันพาไปเองนะป้าเชื่อฉัน
เฮ้ยไปไหน
เออมานี่เถอะหน้า
อะไรเนี่ย
อะไรอยู่เนี่ย อะไรเนี่ยอุตส่าห์มีแผนที่แล้วมันเนี่ย
นี่เธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
นี่ไงเสือป่ารีสอร์ทนะนายดูดิ แต่สงสัยจะหลงแล้ววะ <laughs> หลงทางเสียเวลาว่ะหลงนักศึกษาเสียค่าหน่วยกิตเข้าใจปะ เออฮะ
อีบ้าเอ้ย ฉันเหนื่อยแล้วไปหาที่นั่งก่อนแล้วกัน
ชายอะไรเนี่ยความอดทนต่ำจังเลย
ก็ใช่ไงฉันเป็นความอดทนต่ำใครก็ทิ้งฉันไปหมด ทั้งพ่อทั้งแม่
อุ๊ย จิ๋มไง นายเห็นจิ๋มหรือเปล่า ฉันอ่ะ ไม่ทิ้งนายหรอกนะ
เธอสัญญานะ
มาดิ ฉันสัญญา นั่นแหละว่ะ
เอาล่ะ นี่มันก็ค่ำมืดแล้วอะ วันนี้เรานอนกันที่นี่แล้วกันนะ
เดี๋ยว นี่ค่ำแล้วเหรอ อ่ะนอนก็นอน มา
เหม็นกันนะเนี่ย
ชายดมจิ๋มเหรอ
เฮ้ย เออ
อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ย โห เมื่อคืนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ช่างเหอะ หิวแล้วเนี่ยนายหิวยังอ่ะ
ฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน
ก็ได้ เดี๋ยวจิมออกไปหาอะไรให้ชายกินนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้อง เธอเป็นผู้หญิง หรือเปล่า เดี๋ยวฉันออกไปหาเองเธอเป็นผู้หญิงอะ โอเค ผู้หญิงนอนเถอะอยู่เนี้ย เห็นนะ
พี่จิ๋ม พี่จิ๋ม
เฮ้ยเสือมาได้ไงเนี่ย
ก็พี่จิ๋มบอกโทรมาหาเสือบอกจะมาหาเสือไงแต่ว่าพี่จิ๋มไม่มาสักที รู้ไหมว่าเสือคิดถึงพี่จิ๋มมากเลยนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ดีใจจัง จิ๋มจะได้กินแล้วมีคนลงมาไหว้เจ้าด้วย นี่เหรอ ที่เธอบอกว่าจะไม่ทิ้งฉันอะ
คุณชายหายไปไหนมาตั้ง2
อ๋อ
วัน แม่กับหญิงหนูเป็นห่วงขนาดไหนรู้หรือเปล่า
นั่นสิคะหญิงนุ้ยเป็นห่วงพี่ชายนะคะ
เหรอจ๊ะ พี่ก็คิดถึงหญิงนุ้ยใจจะขาดเลยจ้ะ
นะคะ
โอ
มาค่ะเดี๋ยวหญิงนุ้ยช่วย
๊ย
เนี่ย
ไม่ไหวแล้วจิ๋มเมื่อยมากเสื่อมนวดให้จิ๋มหน่อยได้เปล่า
เออหญิงนุ้ยครับเราไปหาอะไรสวีทที่อื่นกันดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ให้หน่อยที่ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยจังเลยครับ
มาค่ะ
นวดอะไรไม่นวดนวดจิ๋มเหรอ เอ้ย เดี๋ยวเข้าก่อน
ว่าแต่เราจะไปสวีทที่ไหนกันดีล่ะคะพี่ชาย พี่ชายคะ
อ๋อ
เราจะไปสวีทที่ไหนกันดีคะ
แล้วแต่หญิงนุ้ยเลยครับ
แล้วแต่หญิงนุ้ยเหรอคะ ถ้างั้นนะคะไปเจอกันในนรกเลยแล้วกันค่ะ
เฮ้ย
เก่งมากหญิงนุ้ย ในที่สุดไอ้ชายมันก็ได้เป็นอย่างนี้ฉันไปกำจัดมันเถอะ
ค่ะ
ช่วยแม่หน่อยเร็ว
ไปเลยค่ะ
ว่าไงเลยพี่จิ๋มพี่จิ๋มให้คำตอบเสือได้หรือยัง พี่จิ๋ม พี่จิ๋มให้คำตอบเสือได้หรือยัง
คำตอบเรื่องอะไรเสือ
ก็เรื่องแปลงเพศไง แหมตั้งแต่ก่อนกลับกรุงเทพแล้วนะเสือถามพี่จิ๋มพี่จิ๋มก็บอกว่าเสือเด็กไปเด็กไป ก็เสือแค่อยากมีจิ๋มอุ้ย อยากมีแบบพี่จิ๋มบ้างน่ะ
เสือเอาจริงเสือดูดีๆดี ของปลอมนะเนี่ย
หูยพี่จิ๋มอ่ะหนูไม่ใช่เด็กแล้วนะแต่คุณชายคนนั้นน่ะ แฟนพี่จิ๋มเหรอ หล่อใช่ย่อยเลยนะ เฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไร
เร็วๆสิหญิงนุ้ยเดี๋ยวคนก็ไม่เห็นหรอก
ทำอะไรกันวะ ไม่ได้มีพิรุธเลย เสือไปกันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไว้นี่แหละ
โอ๊ย เฮ้ย พวกเธอทำอะไรฉันอะ
แกมันสมควรตายแล้วมรดกทั้งหมดต้องเป็นของฉันไม่ใช่ของแกพ่อแกทำอย่างนี้ไม่ได้หญิงนุ้ยจัดการ
เฮ้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวหญิงหนูช่วยนะคะพี่ชาย
ปล่อย ปล่อยฉันนะ เฮ้ย หญิงนุ้ย
เอามันเลยหญิงนุ้ยเอามันเลย
เฮ้ยหญิงนุ้ยอ่ะนะ
ใช่
เฮ้ย
เอาเถอะ
ว้ายพวกแกทำอะไรพี่ฉันพวกแกโดนแน่ มานี่เดี๋ยวนี้นะมาฉันตบเดี๋ยวนี้มานี่เดี๋ยวนี้นะ
จิ๋ม เธอจะตายไม่ได้นะจิ๋ม
ใช่
ไม่ จิ๋มเธออย่าเป็นไรนะจิ๋ม
ใช่ ใช่ฟังจิมก่อน
จิ๋ม อย่าเป็นไรนะจิ๋มไม่
ใช่
ไม่
ไปฟังจิมก่อน
ไม่ฟังฉันไม่ฟังจิ๋มฉันรักเธอนะจิ๋ม อย่าเป็นไรนะ
ฟังเหอะใช่ใช่ใช่ฟังจิมก่อน ใช่จิมมีเรื่องอยากจะบอก เล่นเอาซะไม่เท่ากันเลยนะ ไม่ใช่นมจริงไหม นี่ลูกโป่งใส่น้ำแดงไว้เสริมอึมไง แต่ประเด็นคือว่า เมื่อกี้ได้ยินอยู่นะ ที่บอกว่ารักจิ๋มอะ จริงเหรอชาย
ก็จริงอะสิ ฉันรักเธอนะจิ๋ม ฉันรักเธอนะจิ๋ม
จิมสัญญาจิมจะไม่ทิ้งชายไปไหน โอ๊ยเดี๋ยว อ่ะ ชาย จิมว่าของจริงแล้วนะ
ฮะ ใช่
โอ้โหดันสะบักมิดด้ามเลย ตายของจริงว่ะ
เดี๋ยวเรารีบพาไปโรงพยาบาลนะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โอ้โหไม้ชี้โดเดเลยรีบไปโรงพยาบาลดีกว่า
มา ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
นมไม่เท่ากันนะ
ไป
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอย มองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้ไหม